กระแสทองคำดิจิทัลดัน MKS PAMP บริษัทเทรดเดอร์สัญชาติสวิส ฟื้นคืนชีพ โทเค็นเจาะนักลงทุนคริปโต แห่เก็งกำไรสินทรัพย์ปลอดภัย บลูมเบิร์กรายงานว่า MKS PAMP เอส เอ ฟื้นโทเค็นทองคำ ดี จี แอล ดี รอบสอง ชิงโอกาสตลาด ดิจิทัลบูลเลียนขยายตัว บริษัท MKS PAMP เอส เอ ผู้ค้าโลหะมีค่ารายใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์ กำลังเตรียมเปิดตัวโทเค็นทองคำ Gold Token อีกครั้ง เพื่อใช้ประโยชน์จากความสนใจที่เพิ่มขึ้นในตลาดทองคำดิจิทัล หลังจากความพยายามครั้งแรกเมื่อ หก ปีที่แล้วไม่ประสบความสำเร็จ MKS PAMP ซึ่งเป็นเจ้าของโรงกลั่น การดำเนินงานด้านการซื้อขาย และแพลตฟอร์มค้าปลีกทั่วโลกกล่าวว่า ความต้องการซื้อขายทองคำที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากกลุ่มนักลงทุนคริปโตที่เพิ่งร่ำรวย ไปจนถึงกองทุนสถาบัน ได้กระตุ้นให้บริษัทฟื้นฟูสินทรัพย์ดิจิทัลนี้ นายเจมส์ เอมเมต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ MKS PAMP กล่าวในการให้สัมภาษณ์ว่า หากคุณสร้างรายได้จากคริปโต คุณจะสนใจเป็นอย่างมากในเรื่องของโทเค็นทองคำ เนื่องจากสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คือการปล่อยให้ทองคำนี้วางอยู่ในตู้เซฟเฉยๆ พร้อมกล่าวเสริมว่า คุณต้องการที่จะสามารถใช้ประโยชน์มันในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง และต้องการที่จะสามารถ stake หรือ leverage ใช้ประโยชน์จากความผันผวนของราคามันได้ ประโยชน์ที่เป็นไปได้ของการแปลงทองคำให้เป็นโทเค็นได้สร้างความตื่นเต้นให้กับหลายฝ่ายในอุตสาหกรรมทองคำมานานแล้ว เนื่องจากพวกเขาเห็นว่า ความสามารถในการถ่ายโอนความเป็นเจ้าของทองคำได้อย่างง่ายดาย เพื่อใช้เป็นหลักทรัพย์ในการกู้ยืม ถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ โทเค็นทองคำหลายรายการได้เปิดตัวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รวมถึง เอ็กซ์ เอ ยู ที ของ Tether Holdings เอส เอ แพ็กซ์ จี ของ Paxos Incorporated และความพยายามจากธนาคารเช่น เอช เอส บี ซี Holdings พี แอล ซี การพุ่งขึ้นทำลายสถิติของราคาทองคำ ซึ่งเป็นผลมาจากความไม่แน่นอนทางการค้า การคลัง และภูมิรัฐศาสตร์ ได้กระตุ้นความสนใจของนักลงทุนรายย่อยในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven Asset ส่งผลให้มีการไหลเข้าของเงินทุนอย่างรวดเร็วไปยังกองทุน อี ที เอฟ ที่มีทองคำหนุนหลังในปีนี้ อย่างไรก็ตาม โทเค็นทองคำมักให้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของโดยตรงในทองคำแก่ผู้ถือ ซึ่งแตกต่างจากกองทุน อี ที เอฟ กระนั้นโทเค็นที่มีทองคำหนุนหลังก็ยังไม่สามารถสร้างผลกระทบที่มีนัยสำคัญในตลาดได้ โดยโทเค็นทองคำที่ใหญ่ที่สุดอย่าง เอ็กซ์ เอ ยู ที ของ Tether มีการออกหน่วยเทียบเท่ามูลค่าทองคำเพียงกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นส่วนน้อยในตลาดเมื่อเทียบกับกองทุน อี ที เอฟ ที่มีสภาพคล่องสูงกว่า ซึ่งกองทุนที่ใหญ่ที่สุดถือครองทองคำมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นายเคิร์ต เฮมเมเกอร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Gold Token เอส เอ ซึ่ง MKS PAMP ได้เข้าซื้อกิจการทั้งหมด เพื่อเปิดตัวทองคำดิจิทัลอีกครั้งกล่าวว่า เราคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากมีแรงผลักดันสองด้าน คือโมเมนตัมของทองคำในด้านหนึ่ง และโมเมนตัมของการแปลงสินทรัพย์ในโลกจริงให้เป็นโทเค็นในอีกด้านหนึ่ง นี่คือพายุที่สมบูรณ์แบบ เขากล่าวพร้อมเสริมว่า นี่คือทิศทางที่โลกกำลังดำเนินไป นักลงทุนต้องการทองคำในรูปแบบดิจิทัลที่พร้อมใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ด้วยการชำระราคาแบบทันที และความสามารถในการซื้อขายในตลาดเปิด MKS PAMP เป็นหนึ่งในผู้ที่ริเริ่มเปิดตัวโทเค็นทองคำนี้ ซึ่งมีชื่อว่า ดี จี แอล ดี ในปี สองพันสิบเก้า โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มความร่วมมือที่รวมถึง CoinShares International Limited นายเอมเมตกล่าวว่า ช่วงเวลานั้นเร็วเกินไป และโทเค็นดังกล่าวก็อยู่ในภาวะเกือบหยุดนิ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การเปิดตัวใหม่อีกครั้งจะเกี่ยวข้องกับการที่แผนกการซื้อขายของบริษัทเข้าซื้อโทเค็นเอง และการจัดหาสภาพคล่องในตลาดแลกเปลี่ยน MKS PAMP จะออกโทเค็น ดี จี แอล ดี ให้กับสถาบันที่ได้รับการรับรองเท่านั้น ซึ่งจากนั้นสามารถนำไปขายต่อในตลาดแลกเปลี่ยนสกุลเงินคริปโตรองได้ ซึ่งทำงานคล้ายกับโทเค็นทองคำอื่นๆ ทั้งนี้ทางบริษัทระบุว่าโทเค็นสามารถแลกเป็นทองคำจริงในปริมาณที่สอดคล้องกัน โดยมีปริมาณน้อยสุดเพียงหนึ่งกรัม ความท้าทายประการหนึ่งในการดำเนินงานของ Gold Stablecoin คือการกำหนดวิธีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาจากผู้ถือ โดยส่วนใหญ่แก้ไขปัญหานี้ด้วยการเรียกเก็บเงินจากผู้ซื้อสำหรับการออกโทเค็นใหม่ และเรียกเก็บอีกครั้งเมื่อพวกเขาแลกโทเค็นเพื่อถอนทองคำจริง แม้ว่า MKS PAMP กล่าวว่าจะยังไม่ดำเนินการดังกล่าวในขั้นต้น ราคาทองคำได้พุ่งสูงขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ โดยราคาทองคำสปอตในวันพฤหัสบดีซื้อขายลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่พันหกสิบเจ็ จุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ณ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีตามเวลาในลอนดอน กระแสทองคำดิจิทัลดัน MKS PAMP บริษัทเทรดเดอร์สัญชาติสวิส ฟื้นคืนชีพ โทเคนเจาะนักลงทุนคริปโต แห่เก็งกำไรสินทรัพย์ปลอดภัย